การกำหนดอิริยาบถยืน การยืนหนอห้าครั้ง ให้ผู้ปฏิบัติยกมือไขว้หลัง มือขวาจับข้อมือซ้าย วางไว้ตรงกระเบนเหน็บ ยืนตัวตรง เงยหน้า หลับตา ให้สติ จับอยู่ที่กลางกระหม่อม กำหนดว่า ยืนหนอช้าๆห้าครั้ง เริ่มจากศีรษะลงมาปลายเท้า และจากปลายเท้าขึ้นไปบนศีรษะ กลับขึ้นลงจนครบห้าครั้ง แต่ละครั้งแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรก คำว่ายืน จิตวาดมโนภาพร่างกายจากศีรษะลงมาหยุดที่สะดือ คำว่าหนอ ที่สะดือ ลงไปที่ปลายเท้า คำว่ายืน สำรวมนึกมโนภาพจากปลายเท้า มาหยุดที่สะดือ คำว่าหนอ จากสะดือไปกลางกระหม่อม กำหนดกลับไปกลับมาจนครบห้าครั้ง ขณะนั้น ให้สติอยู่ที่ร่างกาย อย่าให้ออกไปนอกกาย ยืน หนอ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 
ยืน เดินนั่งนอน เหลียวซ้ายแลขวาคู่เหยียดเหยียดขา มีสติไว้ เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นยืนหนอห้าครั้ง ตามธรรมดาเขาทำกันอย่างนี้ แต่อย่าลืมนะอาจารย์ประสบการณ์นะถ้าใครเป็นโรคปอด เป็นโรคหืด ถ้าเดินจงกรมอย่างเนี้ยไปหนึ่งชั่วโมง จะรัดตรงนี้จะหายใจไม่ออก ถ้าเป็นโรคความดันต่ำไปเลยนะถ้าเป็นหืดตรงนี้ ต้องอย่างนี้ ให้โครงกระเบนเหน็บ รับรองเป็นโรคตายหายเลย แล้วหลังไม่งอ แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมไปอย่างนี้กันหมด แต่ไม่ห้ามหรอก แต่ทั้งนี้เนี่ยแต่ก็จะรัดไหลอดทนหน่อย มือขวาจับมือซ้ายให้ตรงกระเบนเหน็บ ถ้าเดินจงกรมไปนานๆแล้ว มันจะกระแทก ที่กระเบนเหน็บ ให้เลือดลมเดินขึ้น คนที่เป็นโรคไต โรคกระสายใจพิการหายเลยนี่ บางคนมานั่งกรรมฐานต้องนานแหละยังไม่รู้ว่าจับตรงไหน เราทำให้ดูไม่อยากหลับนะมันนั่งหลับเพราะตรงเนี้ย ให้มันตรงกระเบนเหน็บ เอาจิตปากไว้ที่ขมอม ไอ้ขมอมในตรงนี้นะ ชายผมตก บางคนขอประทานโทษคนหัวล้านหมดเลยบอกชายผมตกผมผมก็อยู่กลางนี่สิ คนหัวล้านนะพูดแต่พอตรงนี้เดี๋ยวจากของโน้นมีคนหัวล้าน ชายผมตกผมก็ต้องตรงนี้สิ วันนี้มาคนลากลับไปแล้วผมตรงนี้ไม่มีเลย ชายผมตกก็ตรงนี้ไม่ใช่ ชายผมตกคือขมอม เอาขมอมนะ จะได้รู้เรื่องกันเอาขมอม ยืน เดินนั่งนอนหลับตา มโนภาพดูร่างกายของเรา มโนภาพรู้ไหมบางคนบอกว่ากำหนดยังไงคะกระทั่งที่บอกแล้ว ยืนถึงสะดือ หนอ ยืนจากปลายเท้า ดูทั้งสองข้างว่าเรายืนท่ามโนภาพ ยืนถึงสะดือ ถอนหายใจแล้วก็หนอนี่สำหรับผู้ใหม่ คนที่ใหม่ที่สุด ยังไม่เคย แต่เคยแล้วไม่ต้องหยุดที่สะดือเข้าใจไหมเนี่ย หลับตา หายใจยาวๆก่อน หายใจยาวๆไล่ลมก่อน พอตั้งสติดีแล้ว เอาจิตปักไว้ที่ขม่อม เอาสติตามยืนนี่สะดือนี่สำหรับใหม่หนอ ไม่ต้องหายใจ แต่ใหม่ๆเนี่ยต้องทนหายใจที่สะดือ ยืน หนอลงไป เข้าใจไหม ถ้าโยมเข้าใจแล้วทำจนคล่องไม่ต้องหยุดหายใจ ไม่ต้องหยุดตรงนี้ หมายความว่าคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็หยุดพักครึ่งทาง คนละครึ่งยืน หนอครึ่ง ถอนหายใจตรงนี้ ถ้าโยมคล่องแล้วไม่ต้องถอนหายใจ ยืนหนอไปเลย ยืนหนอเท่านี้ ยืนหนอห้าครั้ง ห้าครั้งลง หนึ่งยืนหนอ สองยืนจากปลายเท้า ยืนหนอสาม ยืนหนอ สี่ยืน หนอ ขมอม ห้า ยืนหนอไม่ต้องหายใจ
การกำหนดอิริยาบถเดิน การเดินจงกรม ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เมื่อเสร็จจากการยืนหนอห้าครั้งแล้ว ให้ลืมตาขึ้น ก้มหน้า ทอดสายตาไปข้างหน้าประมาณสี่ศอก สติ จับอยู่ที่เท้า การเดิน กำหนดว่า ขวาย่างหนอ กำหนดในใจคำว่าขวา ต้องยกส้นเท้าขวาขึ้นจากพื้นประมาณสองนิ้ว เท้ากับใจนึกต้องให้พร้อมกัน ย่าง ต้องก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เท้ายังไม่เหยียบพื้น คำว่าหนอ เท้าเหยียบลงบนพื้นพร้อมกัน เวลายกเท้าซ้ายก็เช่นกัน ให้กำหนดว่า ซ้ายย่างหนอ ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับขวาย่างหนอ ระยะก้าวในการเดินห่างกันประมาณหนึ่งคืบเป็นอย่างมาก เพื่อการทรงตัวขณะก้าวจะได้ดีขึ้น เมื่อเดินจนสุดสถานที่แล้ว ให้นำเท้ามาเคียงกัน เงยหน้า หลับตา ยืนหนอช้าๆอีกห้าครั้ง เหมือนกับที่ได้อธิบายมาแล้ว จากนั้น ลืมตา ก้มหน้า มองดูที่เท้า เพื่อทำท่ากลับ ต่อไป การกลับสี่คู่แปดจังหวะ การกลับ ให้ผู้ปฏิบัติกำหนดว่า กลับหนอสี่ครั้ง คำว่ากลับหนอครั้งที่หนึ่ง ยกปลายเท้าขวาขึ้น ใช้ส้นเท้าขวาหมุนตัวไปทางขวาสี่สิบห้าองศา ครั้งที่สอง ค่อยๆลากเท้าซ้าย มาติดกับเท้าขวา ครั้งที่สาม ทำเหมือนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สี่ ทำเหมือนครั้งที่สอง ขณะนี้ จะอยู่ในท่ากลับหลังแล้ว กำหนดยืนหนอช้าๆอีกห้าครั้ง เสร็จแล้วให้ลืมตา ก้มหน้า แล้วกำหนดเดินต่อไป กระทำเช่นนี้ จนกระทั่งหมดเวลา
ลืมตาเวลายืนหนอห้าครั้งหลับตาทำไมต้องยืนหนอห้าครั้ง ตาจาปัญญากากรรมฐานโยมผู้ชายเคยบวชนะเกสาโลมานาขาทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาขึ้น กรรมฐานนี้ยอดจริงๆมีมาตั้งแต่กำเนิดแหละ ไม่ใช่เรื่องเลวไหลนี่ได้จากหลวงพ่อในป่าที่ขอนแก่น หลวงพ่อองค์นี้เป็นที่ให้กรรมฐานพระเจ้ากรุงธนบุรี แต่จะมาเดินธุดงค์เราท่านเองนี้จะไม่ขอเล่าประวัติเพราะยืดยาวมาก ดูปลายเท้ายังไง ขวาเนี่ย ยกไปเฉยๆอย่าเพิ่งก้าวไป ย่าง หนอ อย่าอย่าเพิ่งยก ซ้ายโยกตัว ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายนี่เห็นไหม ย่าง หนอ แต่จะกลับเอาสี่คู่ เอาหยาบไปหาละเอียด ดูที่ปลายเท้ากลับหนอ กลับหนอ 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 แล้วทำไมยืนหนอห้าครั้ง ยืนหนอห้าครั้งหลับตาดูปลายเท้า ขวา ย่างหนอ ซ้ายนี่อย่างนี้ อย่าเพิ่งยกไป หยุด ย่าง หนอ ขวา ย่างหนอขณะที่เดินจงกรมนี้ ถ้าเกิดมีเวทนาหยุด อย่าเดินต่อ กำหนดเวทนาให้หายก่อน ถ้าขณะเดินเนี่ยถ้ามีเวทนากำหนดก่อนหยุด หยุดตรงไหนก็ได้ มีเวทนาปวดคอเหลือเกินจุด เอาทีละอย่างเหมือนดีดพิมพ์ดีดเอาทีละนิ้วให้มันคล่องถ้าคล่องแล้วหลับตาดีดได้เลยนี่ชั้นเดียวอันเดียวกัน ปวดหนอ ปวดหนอ พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป ถ้าเดินเดินไปเกิดคิดฟุ้งซ่านหยุด อย่าเดินต่อไปนะ ฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอ จิตตกหนอว่าอะไรนี้ กำหนดให้ได้พอได้แล้วจิตเข้ามาถึงที่เดินต่อไปเท่านี้เอง
การกำหนดอิริยาบถนั่ง การเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าเดินเป็นท่านั่งนั้น เมื่อเดินจงกรมเสร็จ จะกระทำท่านั่ง ให้กำหนดยืนหนออีกห้าครั้งเสียก่อน จากนั้น ให้ค่อยๆปล่อยมือลงข้างตัวทีละข้าง พร้อมกำหนดว่า ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอไปเรื่อยๆช้าๆจนกว่าจะลงสุด จากนั้นค่อยๆย่อตัวลง พร้อมกำหนดตามอาการที่กระทำไปจริงๆเช่น ย่อตัวหนอ เท้าพื้นหนอ คุกเข่าหนอ นั่งหนอ เป็นต้น และวิธีนั่งนี้ ให้นั่งขัดสมาธิคือ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นั่งตัวตรง หลังตรง แต่อย่าเกร็ง
เราต้องกำหนดตลอดทุกอิริยาบถ แต่บางแห่งสอนไม่เหมือนกันแต่อย่าลืมลิ้นปี่ตรงนี้สำคัญมาก แต่สมาธิรถชนตาย คอหักไปแล้วก็รู้รู้สึกที่ลิ้นปี่มาก กำหนดได้ผลเลย ลิ้นปี่ตรงนี้ บางคนเนี่ยไปกำหนดลูกกระเดือก หาว่าลูกกระเดือกเนี่ยเป็นลิ้นปี่ แม้หลวงพ่อ ตั้งแต่หลวงพ่อบอกหนูกำหนดลิ้นปี่ดีตลอด แล้วลิ้นปี่ตรงไหนนี่ตรงนี้ เอ๊ะก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยออกมานี่ชัดเจน แต่มันไม่ถูกที่ เราทำความดีไม่ถูกทางสมาธิไม่ถูกที่นั่งสมาธิไม่ถูก นั่งไม่ถูกสมาธิไม่เกิด อย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ลิ้นปี่เนี่ยจะมีประโยชน์ในการกำหนดจิต เวลาจะนั่งเดินไปช้าๆย่อลงไปนั่งหนอนั่งหนอ นั่งลงไปตั้งสติไว้ให้มีทุกอิริยาบถ แล้วก็นั่งขัดสมาธิ มีสามระยะ นั่งกำหนดด้วยทุกอิริยาบถคุกเข่าลงไป อย่าไปนั่งยองๆอย่างนั้น อาจจะไม่สาธิตดูนั่งคุกเข่าก็รู้กัน นั่งคุกเข่าลงไป นั่งคุกเข่า การนั่งสมาธินี้เนี่ยมีอยู่สามระบบ ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิชั้นเดียว มันมีลักษณะอย่างนี้ บางคนก็นั่งทรงเดชก็ได้ มันก็ได้ในการทุกแบบแต่อย่างนี้มันมีระเบียบทั้งนั้น นั่งขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิเพชร เวลาเดินไปช้าๆเรานั่งก็ย่อตัวลงไป ย่อแล้วก็คุกเข่า ย่อแล้วคุกเข่าลงไปแล้วก็นั่ง เหมือนอย่างเราเดินเนี่ยเดินจงกรมมาเนี้ย เดินมา แล้วก็ย่อ ย่อเนี่ยอาตมาขาไม่ดีตั้งแต่รถชน ย่อลงไปอย่างนี้ เนี่ยย่อ ย่อนี้ ย่อไปอย่างนี้ ถึงจะเรียบร้อย เขารู้จักย่อบางคนก็ไม่รู้จริง วิธีนั่งขัดสมาธิเพชรบางคนก็ไม่รู้ พระในป่าจะมั่งขัดสมาธิเพชรกัน แต่ถ้าไม่บอกวิธีก็จะนั่งไม่ได้บางคนก็นั่งเป็นบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนขาสั้นนั่งไม่ได้แล้วขัดสมาธิเพชรต้องขายาว แต่ฝรั่งขายาวมากก็นั่งไม่ได้ แต่ถ้าหัดก็นั่งได้ นั่งได้ ลองขัดสมาธิเพชรก็ทำอย่างนี้ มันได้แต่ขัดสมาธิเพชรเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันจะหายปวดเมื่อยไวขอโทษ ถ้าทำไม่ไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่ได้ เอามือจับ สมาธิเพชร มือขวาทับมือซ้ายอย่างทำได้ไหม ได้ ลองสิ จับให้มันถูกเดี๋ยวขาหัก นี่อย่างนี้ใช่ ซ้ายซ้าย ทำอย่างนี้ก่อน มันตึงทำให้อย่างเงี้ยเราก็ขาตึง เนี่ยเนี่ย ก็ขอโทษ ข้างในไม่มีกางเกง นี่ มันขึ้นมาก่อนดิ ขาซ้ายขึ้นมาก่อน ที่สมัยบอกหน่อย ซ้ายขึ้นมาก่อน นี่ผิดจะถูกอ่ะ เอานี่ดันขึ้นไป ธรรมดาใหญ่กลับบ้าน ดึงขึ้นไปสองมือ เนี่ยถ้าใครหัดทำใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้ พอนานไปจะหายเมื่อย เราจะไม่เป็นอะไรเลยนะ ได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ หัดยองๆนั่งแบบโขนต้องได้แน่ฝรั่งยังทำได้เราอายฝรั่งแน่ หลวงพ่อในป่านั่งอย่างนี้ใช่ไหม จำไหม เนี่ยได้ใช่ไหมจำไว้เลย เอาซ้ายเข้ามาก่อนเอาขวาทับขึ้นมา เมื่อกี้เอาเอาซ้ายเอาขวาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้สิ ได้ดึงเข้าไปสองมือ สองมือ สองมือสิสองมือสองมือ ได้สิ หัดทำซะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เอามือขวาทับมือซ้าย หายใจยาวๆหายใจยาวๆก่อนหายใจยาวหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าก็กำหนดที่สะดือเนี่ย ที่ท้องกัน พองหนอ หายใจออกก็ยุบหนอ อย่างนี้ ขัดสมาธิเพชร สากลนิยมทั่วโลกใช้ขัดสมาธิสองชั้น ขัดสมาธิสองชั้นนี่อย่างนี้ขัดสมาธิเพชร โบราณใช้มาพระในกลางป่าใช้อย่างนี้ใช่ไหม เราจะเห็นพระพุทธรูป ขัดสมาธิเพชรและเกศดอกบัวตูมสมาธิ เป็นหลวงพ่อเพชรที่กุฏิเนี่ย อาจจะขัดสมาธิเพชรแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็เกศดอกบัวตูม กำลังเจริญสมาธิเรียกหลวงพ่อเพชรขัดสมาธิเพชรอย่างนี้ ต้องหัดทำไม่หัดทำไม่ได้หรอก อย่าตามใจตัวถ้าตามใจทำอะไรก็ไม่ได้ ขัดข้องไปหมด อันนี้ขัดสมาธิสองชั้นทำยังไง นี่ นี่ซ้าย ขวา ขัดสมาธิสองชั้น นี่ ขัดสมาธิสองชั้น นี่ขัดสมาธิทำสบายสบาย นี่อย่างเงี้ยขัดสมาธิสองชั้น มือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้ ตั้งตัวตรงหลับตา สังเกตที่ท้อง หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายาว พองอันหนอหายใจยาวแต่หายใจสั้นมันมันหนอไม่ลง ต้องดูตรงนี้อย่าไปดูขึ้นอย่างนี้พองหนออยู่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ พอง ส่วนเดียวหนอสามส่วน พองหนอยาวๆยุบส่วนเดียวหนอยาวๆสามส่วน อย่างนี้ ถ้าทำได้แล้วคนละครึ่ง พองหนอพองหนอ พองหนอยุบหนอ ดูตรงนี้ ไม่ใช่คืออย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าขัตมาสองชั้น ขัตมาชั้นเดียวยังไง ขัตมาชั้นเดียวยังไงคะ ขัตมาชั้นเดียวรู้ไหม รู้ไหม ง่ายนิดเดียว ชั้นเดียว สองชั้นทำงานก็ยกมันขึ้นมา เท่านี้เอง จะทำวิธีไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ไม่ได้ห้าม แต่พระเจ้าสอนอันเดียว สอนอันเดียวคือขัตมาเพชร พระอรหันต์สมัยพุทธกาลขัตมาเพชรหมด จึงมีพระพุทธรูปปางขัตมาเพชรถ้าเราทำใหม่ๆเนี่ยนะ พองหนอยุบหนอทำใหม่จัด ปวดหนอทนไม่ไหวหนอโอ้จะตายแล้ว พอตายทำยังไง เวลาทำ ก็เปลี่ยนอยู่บทได้ แต่อย่าให้ขาดสติ เช่นปวดขาเหลือเกินปวดขาเหลือเกิน กลับหนอพลิกหนอพลิกหนออย่าให้ขาดสติอย่างนี้ก็ได้ แล้วทำต่อไป ถ้าท่านนี้เมื่อยก็เมื่อยหนอ เมื่อยหนอกลับหนอ กลับหนอ ได้ นี่เรียกเรียกว่าการเจริญพระกรรมฐาน สติปัฏฐานสี่เวลาพองหนอยุบหนอเกิดปวดเมื่อยตรงนี้ บางคนมาถามเนี่ยหลวงพ่อปวดนี่ทำไง ทำมาต้องหลายครั้งแล้วไม่รู้จักจะจดจับ หยุดพองยุบ ปวดหนอ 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 การปวดหนอนี่หลับตานะ พองหนอยุบหนอก็หลับตาบางคนลืมตาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแล้วก็แงไปสมมติพองหนอยุบหนออะไรนะแล้วมันจะได้สมาธิเหรอ ฮะ หลวงพ่อวัดโนนเขาลืมตากันนะ งั้นเหรอ บางทีพองหนอยุบหนอพุทโธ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 ง่ายสบายดีเหรอพุทโธพุทโธ อะไรนะจะเป็นสมาธิเหรอ ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยบางวัดสอนในทีวี เดินสวนสนามเลย พุทโธพุทโธเหยียบเข้าไปพุทโธพุทโธนี่ พิษณุโลก อาตมาดูทีวีพอดี พุทโธพุทโธ แล้วก็ครูอาจารย์ก็ฮัลโหลเดินให้เหนื่อยเข้าไปถ้าเหนื่อยแล้วก็จะได้สมาธิ ถ้าเหนื่อยแล้วนั่งได้เลยโอ้โหเหนื่อยแล้วมันก็นั่ง ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเหมือนกันเหนื่อย ใช้ได้แล้ว อันนี้ขอเจริญพรสรุปใจความว่านี่แหละ ปวดกำหนด กำหนดเสียใจที่ลิ้นปี่ เสียใจหนอเสียใจหนอ เสียใจหนอเสียใจหนอเสียใจหนอ ถ้าไม่หายเสียใจอย่าเลิก เดี๋ยวจะรู้ที่มาอ๋อเสียใจเรื่องอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่สนใจอีก เรื่องเก่าอย่าลืมฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดจิตที่ชอบทำปัจจุบันปัจจุบัน ไปไหนปากอย่าไวใจอย่าเบาเรื่องเก่าอย่าลืมฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดจิตที่ชอบทำ อดีตเป็นความฝันปัจจุบันเป็นความจริงอนาคตไม่แน่นอนจะจับมั่นขั้นมันตายจะเสียใจตลอดชีวิต ชัดเจนนะแต่ทำไมไม่ทำตรงนี้ล่ะจะไปทำตรงไหนกัน น่าเสียดายเวลาของท่านมากที่มีประโยชน์ จิตใจท่านมีค่าเมื่อไหร่เวลาท่านจะมีประโยชน์ อย่าแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยทำประโยชน์ให้คุ้มค่ากว่าการอยู่ด้วยกฎแห่งกรรมจากการกระทำอันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นคนเรา ที่คิดได้ดี คือกรรมฐาน จะได้มีลักษณะสามประการ หนึ่งคิดได้เร็วสองคิดได้ถูกต้อง สามความคิดนั้นนำไปปฏิบัติได้ปัจจุบันทันที ผู้จะคิดเก่งนั้นจะต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ จากสมาธิหนึ่งมีความรู้พื้นฐานดี สองชอบคบหาสมาคมกับผู้อื่นเสมอ ถ้าไม่คบหาสมาคมกับคนอื่นพื้นฐานใช้ไม่ได้ อยู่แต่ในเบื้องบ้านของตัวเองไม่มีพวกพ้องไม่มีพี่น้องเลยเหรอ จะมีความรู้พื้นฐานได้ยังไง บางคนไม่เอาพวกเลยไม่เอาใครเลยเหรอ รับรองไปไม่รอดสามมีสมาธิดีไม่คิดหลายเรื่องในขณะเดียวกัน สี่เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมากเป็นคนมีความสังเกต ไปไหนชอบสังเกตสังกา ไม่ใช่หยาบคายนะ นี่คนมีสมาธิดีจะสังเกตเก่ง จะดูว่าใครสวยไม่สวย มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเนี่ยคนสังเกตเก่ง คือคนมีสมาธิดีคนไม่มีสมาธิไม่สังเกต ว่าใครดีชั่วประการใด บางทีแต่งตัวปอนๆคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่งตัวสวยๆคิดว่าเป็นคนดีเข้าใจอย่างนี้เหรอใช่ไม่ได้ ต้องสังเกตให้ลึกซึ้งเหมือนรจนายาใจ เห็นง้อป่าเป็นสังทอง มีปัญญาอย่างนี้สิ ถึงจะถูกต้อง เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมาก สี่ห้ามีมโนธรรมที่จำชัด เห็นอะไรทำอะไรทำให้มันชัดเจนอย่าให้มัวหมอง อย่าให้เศร้าหมองทำอะไรมันชัดเจนหน่อยได้ไหมให้โปร่งใส ใจก็ซื่อมือก็สะอาดทำอะไรเฉียบขาดเป็นธรรมได้ไหม ห้าหกมีความจำแม่นยำมีความจำแม่นยำมากคือคนมีสมาธิแต่คนไม่มีสมาธิความจำไม่แม่นยำแน่นอน จำอะไรผิดผิดพลาดพลาด ไม่มีความจำแม่นยำสมาธิไม่ดี เจ็ดกล้าคิดกล้าทำ คนมีสมาธิจะกล้าคิดกล้าทำทันทีจะไม่กลัว จะกล้าทำงานโดยไม่หยั่น จะได้ดีๆทุกคน กล้าตัดสินใจได้เด็ดขาด คนที่กล้าตัดสินใจไม่ได้คนไม่มีสมาธิคนว้าเหวคนละหลวมเลาะแหละเหลวไหล ขึ้นหัวหลวงเขาตัดสินใจไม่ได้ คนที่มีสมาธิดีจะตัดสินใจได้เด็ดขาด ดังที่กล่าวแล้ว กล้าคิดกล้าทำแปดชอบหาความเจริญในเหตุผล คนที่มีสมาธิดีจะหาแต่ความเจริญ หาแต่เหตุผลไม่เป็นคนมักง่ายมักได้ จำไว้เลย คนที่มีความเจริญเนี่ย ชอบหา